โอ้โห อย่างนี้ก็ได้เนี่ย จัดหนักเลยดิครับ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งอีกแล้วนะคะ เย้ กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame เหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ค่ะ แป้งจะมาเล่นของ พี จี เหมือนเดิมค่ะทุกคน โอ้โห เปลี่ยนใจไม่ได้จริงๆค่ะกับเกมค่ายนี้นะคะ ยังไงเนี่ยวันนี้นะคะ แป้งจะมาขอเล่น เกมเดิมค่ะที่แป้งเคยเล่นนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครจำได้ไหมก็คือไวบริโตนั่นเองนะคะทุกคน เกมนี้เนี่ยเราจะกดอย่างเดียวค่ะ กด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 เท่านั้นนะคะทุกคน จะไม่มีการซื้อใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาใช้ skill นิ้วของเราเหมือนเดิมนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแป้งเป็นคลิปแรกนะคะ ยังไงแป้งฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใครอยากเล่นเกมค่ายเดียวกันกับแป้งเนี่ยเดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะทุกคน เข้ามาเล่นกันเยอะๆเลยนะคะ วันนี้มาแบบสดใสค่ะ ปีใหม่ใครไปเที่ยวไหนบ้างคะทุกคน กินไปเยอะหรือเปล่า แป้งนี่เมาหัวทิ่มเลยค่ะทุกคน โอ้โห กว่าจะฟื้นมาได้ในแต่ละวันนะคะชีวิตช่างยากลำบาก ต้นปีมาก็เมาเลยนะคะทุกคน แหมชีวิตเราก็ต้องร่าเริงนิดนึงนะคะทุกคน เออ มา วันนี้เรามากับเงินที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มที่หนึ่งร้อยนะคะทุกคน เออ วันนี้กดไปเรื่อยๆนะคะ เกมนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคน ไม่มีอะไรยากนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ Y เนี่ย มันจะมีทั้งหมด ห้า ช่องนะคะทุกคน สัญลักษณ์ Y จะเข้าที่ช่อง สาม สอง สาม สี่ นะคะทุกคน เออ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ scatter เนี่ย free spin เนี่ย จะ เอ่อ ใช้สามตัวนะคะทุกคน เออ วิ จะเข้าหรือเปล่า มาถึงก็เข้าเลยนะ โอ้โห ไม่เข้านะคะอีเวนเอ้ย ไป ไปต่อค่ะทุกคน ต้อนรับปีนะคะ แล้วก็มาเริ่มที่เบาๆที่หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน วันนี้จะไม่ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดีไม่ใช่ <laughs> วันนี้จะเล่นที่ยอดนี้นะคะ ยอดหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ทุกคนเข้าอันนี้ก็คือถ้าสมมติทุกครั้งที่เราได้ combo เนี่ยคูณมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ถ้า combo หมดเนี่ยเขาก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะทุกคน แล้วก็ถ้า เราได้ free spin นะ ถ้าเราได้ถ้า scatter เข้าเนี่ยทุกคน คูณมันจะบวกไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่า combo เราจะหมดใช่ไหม มันก็จะนับไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไม่ลดไม่ไม่เริ่มใหม่นะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นเกมกดธรรมดาอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่า combo หมดเนี่ย มันก็จะเริ่มนับใหม่นี่อย่างนี้ เห็นไหมมันจะคูณไปเรื่อยๆนะทุกคน ยิ่งได้สัญลักษณ์ Y เงินยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน เออ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อืม อย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแป้งเป็นคลิปแรกเนี่ย แป้งแป้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้มีมีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคน อื้อหือ เงียบเชียบเชียบพอพูดมากก็เงียบเลยนะ อ่า นี่ได้แค่นี่ทุกคนมันจะบวกขึ้นมาอีกนะคะ คูณสามไปดิ อื้อหืออ่ะ combo หมดก็เริ่มนับใหม่นะคะทุกคน หมุนต่อค่ะ อย่ารีรอใดๆทั้งสิ้น วันนี้คิดว่า ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ไปไหว้หลายวัดนะ <laughs> หวังว่าวันนี้จะจะได้จะโดนนะทุกคน วันนี้เขาไม่กินเกลือป่ะ โอ้ยเงียบไปแล้วนะ scatter ก็ไม่เข้าหน่อยหรอ เฮ้ย อีกตัวเดียว ยังไง โอ้โห เวนเอ้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้ชม มาแล้วค่ะสัญลักษณ์ว่า โอ้โห สองร้อยเก้าสิบตอนนี้ คุณสามเจ็ดร้อยยี่สิบตบมือดิครับ รออะไร เออ ช็อตนี้ได้ไปพันห้าเก้าสิบค่ะทุกคน มา ยังตามอยู่นิดหน่อยค่ะ แต่ใจเราสู้ค่ะ สู้เสือหญิง อีหมูโคตรแปลก อื้อหือ มันก็ไม่ได้ลุ่มลุ่มดอนดอนนะทุกคน แต่ว่าเหมือนรู้สึกมันอยู่กับที่มาก แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราเราจะลองไม่ปรับ เราจะลองแบบว่าเอายอดนี้แหละไปเรื่อยๆวิ ไป อื้อหือ เออ เออ อย่างนี้แหละ สองร้อยสี่สิบไปคูณสามนะทุกคน โอ้โห ไม่ไหลต่อด้วยนะคะ อะไรวะเนี่ย อืม เฮ้ยมันบางทีมันมันมันเงียบงานนานไปมันก็ใจแป้วไว้เพื่อน ก็อย่างเงียบเงียบนานขนาดนี้ป่ะไม่ได้ป่ะ เอ้ยอุ้ยมาแล้วทุกคนมาจากอืมพันสามสี่สิบช็อตนี้แค่ เอาแล้ว อือหือ โอ้โห อืม คูณสามแล้วค่ะมา โอ้สามสิบห้าโอ้โหไม่มีเพิ่มมาแล้วทุกคน แต่เยอะ มันช่างเงียบเชียบเหลือเกิน รู้สึกว่าทุกอย่างมันคงที่มากเลยทุกคน มันดูเงียบไปว่าทุกคน ไม่เป็นไรใจเราสู้สู้ต่อค่ะ อืม ไม่มี free spin มาเลยนะคะ มันก็รู้สึกว่ามันเงียบไปไง ก็แบบว่า หรือต้องขู่ ต้องใช้ทฤษฎีในการขู่อีกไหมหรือยังไงอุ้ย ไม่ free spin อู้ทุกคนช็อตนี้เก้าร้อยหกสิบไปดิ อืมพันสองเจ็ดห้าค่ะ ได้มานิดหน่อยทุกคนมันเริ่มมีกำลังใจแล้วไงสู้ต่อ อย่าไปยอม เฮ้ยเงียบไปแล้วต้องขู่แล้วแหละ อย่าให้ฉันร้ายเหมือนนางร้ายในละครอย่างเขา <laughs> เฮ้ยมาแล้วมึง อื้อหือ ให้ขู่เหรอ เออพันร้อยแปดสิบไปดิ อื้อหือ มามา มามา เข้ามาหน่อยสิจ๊ะอย่างเงี้ยแบบนี้จ้า ถ้าเราได้แบบว่า free spin นี่คือทุกคน free spin เนี่ยคือมันจะคูณยาวๆเลยนะคะอันนี้ คือมันจะแบบว่าคูณไปเรื่อยถึงแม้ว่า combo เราจะหมดแต่ free spin เราเหลือใช่ไหมมันก็จะนับต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเออมันน่าสนใจตรงนี้นะคะ อื้อหือ โอ้ยมาเยอะว่ะ อื้อหือไม่มีต่อไปถึงคูณสามเนี่ยชอบจอดตลอดเลยอะ เฮ้ยต้องเงียบนะต้องเงียบนะยังไงอะ ยังไงก่อน เงียบไม่ได้นะคะจังหวะนี้ทุกคนรออยู่ <laughs> เฮ้ย มันดูเงียบๆดูซึมๆว่ะ ไม่ดีมั้งแบบนี้ไม่ดีนะ อื้อหือ ว้าว เงียบไปเลย เงียบแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยทีนี้ เฮ้ยเพื่อนไม่เอาดิ ไม่เจอแบบนี้สิ ไม่ได้นะ แบบไม่มีอะไรเข้าเลยทุกคน <laughs> ชิบหายเอ้ย เกาหัวเลย อื้อหือยังเงียบอยู่ อื้อหือ scatter ก็ไม่เข้าเฮ้ยเอาสามตัวเองนะรู้ยังเพื่อน scatter สามตัวนะยังไงเฮ้ย มาแบบเบาวิวเลยอะทุกคน อืมไหลมา ไม่ไปอีก ยังไงจะยังไงฮะ นี่จะเป็นไม่เข้าไม่ไหลอีกโอ้โห เออเออสวยอือหือช็อตนี้สองพันห้าเย็ดเก้คูณสิบไปดิ ร้อยยี่สิบอีกช็อตนี้ อือหือสามพันแล้วทุกคน คูณหก อืม มาว่ะมาว่ะ สามพันหนึ่งแปดสิบห้าครับเจเคช็อตนี้ หล่อเลยต่อ ต้องสู้ เฮ้ย ตัวเดียวยังไง มันก็ทำแบบกูได้ลงเนาะ ไม่มาทำให้กูลุ้นทำไมเนี่ยฮะเฮ้ย เอาแล้วอือหือสวยช็อตนี้สี่ร้อยสิบ อื้อหือไม่มาต่อด้วยนะ เออ สวยล้างกระดานไปดิ เฮ้ย มี scatter ปะเนี่ย ดูนี่ ยังไง อือหือ สวยไหลลงมาไหลลงมาอีก เอ้ย ทุกคนมาแล้วยังแก แล้วเราก็ยังได้ก่อนหน้าอีกนะทุกคน อันนี้คือ คือ combo ที่เราได้คูณเจ็ดมาทุกคน สองพันแปดร้อยสิบห้า แล้วก็ยังได้ free spin อีก เอาว่ะ เอาแล้ว โซ่ก็ต้องเข้าข้างนี่ค่ะ ก็ทำบุญมาเยอะอะครับผม สิบสอง free spin ค่ะทุกคน มา เดี๋ยวเหมือนที่แป้งบอกนะคะ ก็คือไอเนี่ย free spin เนี่ย มันจะ มันจะคูณไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มันจะไม่เริ่มนับใหม่นะ คูณไปจนกว่า free spin เราจะหมดนะคะ อ่ะ เนี่ยคูณสอง อ่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ อ่า แล้วอีกอย่างเห็นไหม free spin มันจะไม่หาย ไอ้คูณมันจะไม่หายไปนะคะทุกคน เออ เออ สวย อือหือ ลงมาอีก โอ้โห วายเข้าแบบรัวๆ ลงมา เออ โห ยังเหลืออีกหก free spin นะคะ โอเค เอาว่ะ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้าค่ะ กำไรเรามาเห็นแบบเน้นๆแล้วทุกคน ตอนนี้เรามีหมื่นสี่มันเกือบหมื่นห้าอะ ไง อือหือ สวย เก้าร้อยตะกี้สวย โอ้โห เอ สวยมาก สี่พันหก ยี่กี้ อีกสี่ free spin ยังเหลือ free spin อีกนะคะทุกคน ช็อตนี้ได้มา อือ สี่พันกว่ามั้งเนี่ย ห้าพันหกทุกคน เอาว่ะ ยังไงอะ ต้องมีหมูกระทะชุดใหญ่สามชุดมั้ง มา อีกทีนึง อืม ห้าร้อยบาท เออ ปิดท้ายสวยทุกคน ใช้คำว่าหล่อเลย หล่อเลยนะจุดๆนี้ จริงแล้วกลับบ้านนอนได้แยกย้ายเลยนอนได้เลยนะทุกคน เออ โอ้โหโคตรพอใจทุกคน เล่นมาได้แค่สิบกว่านาที ได้เงินมาหมื่นกว่า เอาไง หมื่นกว่า พอแล้วดีกว่าทุกคน นะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แป้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย